one hundred day เย็นตาโฟ
<laughs>
ไม่ต้องแซดเลย
Congratulations พี่ซันค่ะเอ่อ
เอาไหมนี่
three
โอเค เดี๋ยวบอกพี่ซันกินอีก พี่ซันบอก พี่ซันนะครับ เป็นคนที่หนักอยู่แล้ว แล้วก็กำลังจะลดน้ำหนักครับ ตอนนี้ แกก็ลดไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ
เนื่องจาก
สวัสดีค่ะทุกคน
เนื่องจากว่า เติบโตไปด้วยกัน you and me
อืม
and พี่ซัน and company
Company
เติบโตไปด้วยกัน
ตบตัว
same
same
big big every day
โอ้โห same big big every day. Hi ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนี่
เติบโตไปด้วยกันไม่ใช่ you want นี่ไหม open นี่ไหม
Open. Yes.
อืม
<laughs> Thank you everyone. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน Hi Hi Strike.
ไฟก็มี
Oh, but
โคสไหมโคสไหม
yes.
อืม
<laughs> Sorry. Peppermint hi hi ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Coming now can can I think uh Thai Kani hi Thai Wi-Fi.
Open ไหม
อ่ะ
Open ไหม You want?
No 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 no.
Oh, yeah yeah good.
<laughs> I think it's like now can now can give it can.
เฮ้ย
Oh oh today more again.
นี่
Wow.
Big.
I like a big big
นั่นน่ะนั่นน่ะ
like 네네네네 네네네네.
เครียดเครียดนะเครียดเครียดปนกับความสุขเครียด
ทุกคน coming ก้อนกิน sorry everyone.
กินก่อน
กินก่อน <laughs> 아, 아, 뭐야?
โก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 
잠깐만, 잠깐만, 뭐 지?
โกโก โกโกโกสาวๆกินข้าวกันหรือยังจ๊ะกินลูกชิ้นกันนะจ๊ะอืมอืมไหนพีเคสาวสาวๆเดียว